สี่สิบสาม ครับ มันจะสอนวิธีการทำ Progress Dialog นะครับ ในขณะที่เรากำลังโหลด Data จาก เอ พี ไอ มาลุยกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี เรารับเขียน Mobile App ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android iOS ส่ง requirement ที่คุณอยากได้ให้มาสเตอร์เลยครับ เดี๋ยวเราจะช่วยประเมินราคาให้ ครับ เรามี training ด้วยครับ ทั้ง sit in กับเราที่บางนา หรือให้เราไป on-site ที่ออฟฟิศคุณก็ได้ครับ เช่นกันครับ คุณส่งหัวข้อที่คุณอยากหรือสนใจมาให้มาสเตอร์เดี๋ยวเราจัดการทำราคาให้เหมือนกันครับ ถูกต้องแล้วครับ เรามีออนไลน์คอร์สด้วยสอนผ่าน Zoom แล้วก็รีโมทหน้าจอผ่าน AnyDesk สอนกันแบบตัวต่อตัวและตัวต่อทีมครับ เก้าโมงเลิก สี่โมงเย็น หัวข้อเลือกได้ครับ หรือเอาโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่มาทำกับเราก็ได้ครับ ครับ มาถึงซีรีส์สอนเขียนคอร์สสั่งของออนไลน์ เริ่มจากศูนย์จน Public Store ได้ เอาแบบละเอียดยิบนะครับ เหมือนจับมือทำเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ สี่สิบสาม ครับ มันจะสอนวิธีการทำ Progress Dialog นะครับ ในขณะที่เรากำลังโหลด Data จาก เอ พี ไอ มาลุยกันเลยดีกว่าครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้นะครับนะครับทำการเขียนให้ thread ที่ชื่อว่า load value from เอ พี ไอ มันทำการนะครับดึงค่าจาก preference ก่อนเอา ไอ ดี มาก่อน แล้วเอา ไอ ดี มาทำการสร้างเป็นนะครับ ยู อาร์ แอล ของ เอ พี ไอ แล้วใช้ dio object นะครับนะครับส่งไปที่ เอ พี ไอ return ค่ากลับมาเป็นนะครับตัวค่า match เอา match ไปสร้างเป็นโมเดลเรียบร้อยแล้ว แต่สังเกตดูนะครับว่ามันจะมีเวลาแป๊บหนึ่งที่หายไปดูนะครับ มันจะลองกด restart ใหม่ restart ตัวโค้ดใหม่ ดูนะครับสังเกตดู log console มาเตอร์นะครับปั๊บเรียบร้อยแล้วดูนะครับ ฉันกดดูนะครับ อืม เดี๋ยวนะเราทำอะไรมันเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บพึ่งนะปั๊บปั๊บปั๊บเอ๊ะทำไมหายไปล่ะ เดี๋ยวนะฉันขอหยุดก่อนดีกว่า บางทีเราสั่ง run บ่อยๆเนี่ยอ่าตัว e ตัว emu มันก็รวนครับแล้วขออนุญาต run ใหม่ครับ run without debug หรือคุณจะ run ผ่าน flutter run ก็ได้นะครับ ใช้วิธีการที่ terminal เนี่ยกด flutter run ก็ได้ พิมพ์ว่า flutter run ก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้สอน flutter run เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สอน run แบบ debug นะครับ ไปเรื่อยนะครับ โอเค เราจะเสร็จก่อน ดูนะครับบางทีมันเป็นไม่เมาส์ของมาสเตอร์ด้วย มันมันชอบมันชอบรวนๆหน่อย เดี๋ยวเสร็จก่อน สิ่งแรกครับ ขอเช็คดูก่อนว่าตัว Postman นะครับ โอเค มั่นใจว่าตัว ngrok เนี่ยยังไม่หมดเวลานะครับ ไอตัวเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันใช้ได้แค่ สอง ชั่วโมงไง พอหมด สอง ชั่วโมงต้องมานั่ง flutter R ngrok เอช ที ที พี port แปดศูนย์แปดศูนย์ ใหม่ แล้วเอาค่าเนี่ยไปใส่ไว้ในตัวนะครับ เอาค่าไปใส่ไว้ตัว constant แบบนี้นะครับ ค่าไปใส่ไว้ constant แบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ให้เสร็จก่อน ดูนะครับ ขอรันจนเสร็จก่อน ดูนะครับปั๊บ รันจนเสร็จครับ ขอรันจนเสร็จก่อน ได้ละนะครับ ได้ เอ พี เค แล้วนะครับ เอา เอ พี เค โยนเข้าไปใน emulator ตึ้งตึงโป๊ะนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ ดูนะครับ มาเริ่มการล็อกอินในฐานะที่เป็นตัว seller อันนี้เริ่มการปิด interpreter เพื่อไปเปิดที่ master นะครับ ดูนะครับ มาเริ่มการกด drawer นะครับ กด drawer แบบนี้ นะครับ ปั๊บ drawer ครับ เสร็จแล้วมาเริ่มทำการกด product ดูนะครับ ตอนที่เราทำการกด product ปุ๊บเนี่ย สาม สอง หนึ่ง โป๊ะ เห็นไหมครับ มันจะใช้เวลา หนึ่ง วินาที สอง วินาที ประมาณ ประมาณวินาทีหน่อยๆเนี่ย ถึงจะได้ Data ออกมา ซึ่งตรงเนี้ย มาสเตอร์จะทำเป็นติ้วติ้วติ้วดีกว่าครับ จำได้ไหมครับว่าเราเคยสร้าง widget ที่ชื่อว่า show progress อยู่ show progress ก็คือการเอาค่าของ circular progress ตัวเนี้ยเขาจะใส่คอมมาหน่อย นะครับ คลิกขวา format document นะครับ circular progress นะครับ เอามาโชว์ตรงกลางนี้ ดูวิธีการเล่นมาสเตอร์นะครับ มาสเตอร์จะมาที่ show product ก่อน ฉันจะอยู่ที่ตรงนี้ นี่คือ body ของมันนะครับ show product นะครับ โอเค มาสเตอร์จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ ตรง show product เนี่ย มาสเตอร์ขออนุญาตแจ็ค กด Ctrl X เก็บไว้ก่อน ดูวิธีการนะครับ มาสเตอร์จะเอาค่าตัวนี้ เดี๋ยวพึ่งนะครับ เอาก่อนนะ Ctrl Z ก่อน เดี๋ยวเรา Ctrl Z ก่อนดีกว่า ดูวิธีการนะครับ มาสเตอร์จะไปที่นี่ดีกว่า เปลี่ยนแผน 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 อย่าพึ่งนะครับ มาสเตอร์เอา cursor วางอยู่ในตัวตัวนี้ ประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวครับ ฉันประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวครับ มาสเตอร์ตั้งชื่อตัวแปรชื่อว่า bo ครับ boolean ง่ายๆแบบนี้นะครับ boolean นะครับ มาสเตอร์ตั้งชื่อว่า load load นะครับ มีค่าเป็น tr ครับ true ฉันจะฉันต้องการประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวครับ เป็นตัวแปรแบบ boolean ก็คือมีค่าถูกมีค่าผิด เมื่อไหร่ก็ตามถ้าตัวนี้มันถูก ดูวิธีการนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าตัวนี้มันถูกเนี่ย มาสเตอร์เอา cursor วางนี่ใหม่ ขอ drag นี่ใหม่ครับ แล้วก็กด Ctrl X ใหม่ body จะดูจากค่าของตัว lo ครับ load ถ้าโหลดเป็นถูกทำงานหลังเครื่องหมายคำถาม ถ้าโหลดเป็นผิดทำงานหลังเครื่องหมายโคลอน ถ้าโหลดเป็นถูกเนี่ย ฉันจะเอาค่าของตัวโชว์ นะครับ progress มาโชว์ตรงนี้นะครับเราจะทำการดึงตัวนะครับ widget ของ show progress มาโชว์ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นผิดมันจะทำการนะครับ พิมพ์ข้อความว่านะครับโหลดเสร็จแล้ว ฉันจะทำการเพจลงไปบอกว่าโหลดเสร็จแล้วครับ ว่า load load finish f i n i s finish แบบนี้ ดูนะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะลองนะครับ สิ่งแรกครับ พอเสร็จปุ๊บสังเกตดูว่าตัวแปรชื่อว่า load ตัวนี้จะเป็น true ถ้ามันทำงานที่ thread ตัวนี้เสร็จ เห็นไหมครับ for ตัวเนี้ยทำงาน thread ตัวนี้เสร็จเนี่ยมาสเตอร์มาสเตอร์จะเอาตอนที่มันทำเนี่ยตรงปริ้นตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเพิ่งนะครับ ตรง print value เนี่ย ตรงเนี้ยมันคือโหลดค่าเสร็จแล้วนะครับ โหลดค่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเพิ่งนะ ฉันเอามาทำอ่ะตรงนี้ดีกว่าครับก็จะวางไว้นี้ก็ได้หนึ่งสองสามฉันจะทำการทำ set state มันใน for ครับ sets ครับ set state แล้วก็เอาค่าของตัว lo load เนี่ยมาทำการกลับค่าเป็น false ซะนะครับ false false ซะแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าตัวนี้โหลดทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็น false เป็น false ปุ๊บจะทำการ set state คือการวาดหน้าใหม่ แล้วคุณก็เห็นคำว่า load finish มาโชว์บน body แทน ดูดูวิธีการนะครับมันได้ขออนุญาต test ครับ โดยการกด restart ใหม่ ฉันกด restart ครับ เพื่อให้ init state มันทำงาน init state ทำงานจะเรียก method ชื่อว่า load value load value ทำงานจะทำการ call เอ พี ไอ พอ call เอ พี ไอ มาเอาผลลัพธ์มาสร้างเป็นโมเดลว่าสร้างโมเดลเสร็จให้เปลี่ยน load เป็น false แล้วก็ทำการวาดใหม่ ดูนะครับมันได้ทำการกด drawer สาม สอง หนึ่งปั๊บเห็นไหมครับ จะมีติวติ้วแล้วก็มาได้ละ นี่ไง เอาใหม่นะครับฉันกดโชว์ใหม่ และ สาม สอง หนึ่งโป๊ะเห็นไหมครับ จะมีติ้ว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 พอโหลดเสร็จจะได้ค่าแบบนี้ขึ้นมาใหม่นะครับครับ นี่คือการสร้างนะครับ progress indicator เอามาขัดตาทับหรือโชว์ในสภาวะที่คุณกำลังโหลด Data อยู่ เพราะว่าโหลด Data เนี่ย user ไม่รู้ว่าหน้านิ่ง ๆ มันทำอะไร ก็ให้มันมีติ้วติ้วติ้วแบบนี้มาโชว์ดูนะครับ ให้ดูใหม่ สาม สอง หนึ่ง ไป ง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราได้เรียนรู้วิธีการดึง Progress Indicator นะครับ โดยการสร้าง Circular Progress Indicator มาทำการแสดงตอนที่เราโหลด Data จาก เอ พี ไอ จะใช้เวลานะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่ความเร็วของเน็ตด้วยนะครับนะครับไม่อยากให้ยากไม่อยากให้วิดีโอยาวมาก เดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำ check status ของ Have Data กันดีกว่านะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ